สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็นำ ตัว pocket WiFi นะครับ มือสองนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้มานานแล้วครับเอามาให้ดูนะครับ วิธีการใช้ ยังใช้ได้อยู่ไหมยังใช้ ดีอยู่ไหมนะครับ เป็น pocket WiFi นะครับ อ่าเป็นของจีนนะครับ รองรับ ซิมคลื่น สี่จี ด้วยนะครับ ใส่ได้ทุกค่ายนะครับ ใส่ได้ทุกซิมจะเป็น ดี แท็ก ทู เอ ใส่ได้หมดครับ นี่ครับ ใส่ซิมขนาด ไซส์เต็มเลยนะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ ถ้าไซส์เล็กก็ใส่ได้นะครับ ถ้าใครจะใครใครจะใส่ก็คือใส่ให้ตรงขีดขีดขั้วมันนะฮะหรือจะใส่ตัว เคสมันตัวใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่ ตัวนี้นะครับ นี่นะ ใส่ซิมเล็กๆเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปด้านนี้นะครับ ใส่ซิมลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่เสียบเข้าไปในร่องเหล็กนะครับ นี่แหละ ใส่ซิมเปิดเครื่องก็สามารถ ก็รอแป๊บนึงครับ สัญญาณคลื่นมันจะขึ้น เป็นคลื่นสัญญาณเหมือนคลื่นในมือถือเรานะครับ มันจะขึ้นขึ้นมา สัญญาณ WiFi ก็ปล่อยออกมา แล้วก็ ชื่อ WiFi ก็มีอยู่นะครับ มีด้านหลังและมีทั้งจอด้านหน้านะครับ แต่ดูด้านในนะครับ ด้านในตรงที่ใส่ฐานก็จะมีนะครับ ชื่อ M WiFi นะ เจ็ดสี่สามเจ็ด ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ มีใครจะเข้าไปตั้งค่าล็อกอินเปลี่ยนค่า WiFi ก็สามารถทำได้นะครับ ล็อกอิน ไอ พี เข้าไป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกหกจุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็รหัสก็ admin admin ง่ายนะครับ ที่คนที่เป็นมีพื้นฐานเบื้องต้นในการ connect เกี่ยวกับ เราเตอร์พวกนี้ทำได้อยู่แล้วครับ รหัส WiFi ก็ยิงบอกแล้ว WiFi key นะรหัส WiFi เชื่อมต่อ เดี๋ยวผม test ให้ดูก่อนนะครับ ไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับ ผมก็เอาซิมใส่ลองอยู่แล้วครับสมัครซิมแพ็กเกจแค่เดือนละ สองร้อย บาท แล้วก็เปิดปล่อยสัญญาณ WiFi ฟรีแบบไม่อั้นนะครับ คุ้มค่านะครับ แล้วก็ มันมีแบตในตัวสามารถที่จะเปิดทิ้งไว้เป็นชั่วโมงได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดใช้นานๆก็เสียบนะครับ ตัวเนี้ยตัวชาร์จนะครับ เสียบชาร์จเลยครับ เสียบแช่ไว้ตลอดนะครับ แต่ไม่ควรทิ้งไว้นานเป็นวันคืนนะครับ ถ้าเต็มแล้วก็ดึงออกนะครับ เดี๋ยวแบตจะบวมนะ ลองเปิดดูนะครับ เปิดก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะ ก็จะสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ โอเคครับ เครื่องเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นชื่อนะครับ ชื่อ WiFi ด้านบนนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองก็จะเป็นรหัส WiFi เราจะเชื่อม WiFi กับรหัสรหัสนี้นะครับ คราวนี้เราเปิด WiFi แล้วครับ นะครับ ถ้าถ้าใส่เนี่ยทำดับนะครับ กดปุ่ม อันนี้คือเปิด on ไว้ตลอดนะครับ แต่ว่ามันจะ จอเขาจะดับเองนะครับ แต่ว่าเครื่องไม่ปิดนะครับ กดทีนึงภาพก็ขึ้นมา ตัวแรกเป็นเสานะครับ ใส่ซิมขึ้นไปตัวนี้จะเป็นคลื่นเป็นขีดๆนะครับ คลื่นขีดของสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ตัวนี้ก็คือคลื่นสัญญาณ WiFi ว่าปล่อยแล้วนะครับ อันท้ายก็จะเป็นขนาดของแบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ใช้อันนี้เปิดอยู่นะครับ มันจะดับจอจะดับเองนะครับ จะใช้ แท็บเล็ตในการเชื่อมนะครับ ค้นหา นี่นะครับ ค้นหา WiFi นะครับ รอสักครู่หนึ่ง จะเจอไหมครับ เมื่อกี้เจอแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ครับ เจอแล้วเห็นไหม เจอชื่อแล้วนะครับ M WiFi เจ็ดสี่สามเจ็ด เราจะเชื่อมใช่ไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ดู password WiFi อะไรนะครับ แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง ไปนะครับ นี่ครับ เข้าไปแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ใส่ password WiFi password WiFi แล้วก็ดูทีนี้เลยครับ แปดศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดสี่สามเจ็ด แปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ดสี่สามเจ็ด ตอนนี้นะครับ เชื่อมเลย เชื่อมเรียบร้อยครับ เห็นไหมง่ายนิดเดียว สัญญาณ WiFi มาเต็มด้วย นะครับ ใส่ซิมโทรศัพท์ก็ใช้ได้เลยครับ ง่ายตัว นะครับ ถูกนะครับ ซื้อใหม่ๆก็ ได้ปกติครับ นี่ครับ ก็คือใครมีกล้องปิดหรือ ทางเคลื่อนไหว มาไหนพกติดตัว ตัวครับ สบาย ใช้มือถือปล่อย มันถือปล่อยสายโทรศัพท์อะไรพวกนี้ตัดกัน ใช่ไหมครับ เปิดไปเลย เขาเชื่อม ขอบคุณมากครับที่มารับชมนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ